องหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมนายวพลรุจิวงศ์ครับ
ผมนายอนุวัฒน์บุญยืนครับ
พวกเราวันนี้นะครับ พวกเรานะครับก็จะมาทดลองการระเบิดของภูเขาไฟนะครับ
ในภูเขานี้นะครับ มีส่วนประกอบของผงฟูและสีผสมอาหารนะครับ
การทดลองของเรานะครับก็คือนำกรวยใส่เข้าไปด้านบนนะครับ ข้างในเราจะผสมสีกับผงฟูด้วยแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไป
ผมนายพงศกรศรียาคงครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องการระเบิดหรือการปะทุของภูเขาไฟนะครับ โดยการทดลองนะครับใช้
ครับขอสีเขียว
ถ้วยนะครับ แล้วก็ใช้ปูนปลาสเตอร์
<laughs> เอามาแค่นี้
เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันเป็นภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ใส่
โอ้ยรั่ว รั่ว
สีผสมอาหารครับเพื่อให้มันแดงสวยงามครับและตอนนี้เรากำลัง
ไม่เห็นออกข้างบนอะ
ปิดเลยนะ
ฮะ
พอยังหยุดยัง
โอเคครับสำหรับพวกเรานะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ช่วยไปโอเคครับผม